ประแมวบองประโอนทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลําเพลิน OFFiCIAL นะครับได้เวลานะครับผมจักทุ่มแล้วนี่ ทุ่มกว่าๆนะครับ เราก็ได้เวลาทานข้าวนะครับผมครับวันนี้นะครับมีแขกพิเศษมาทานข้าวด้วยนะครับผมฮะแล้วก็นะครับเป็น แขกพิเศษตลอดชีวิตเลยนะครับ <laughs> นะครับมากินข้าวแลงนำกันนะครับพี่น้องนะครับสำหรับตอนนี้นะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่กำลัง รับชมอยู่หรือว่าที่กำลังกินข้าวกันอยู่นะครับก็เรียนเชิญด้วยกันนะครับผมฮะมาทานข้าวด้วยกันครับมีอะไรบ้างมาดูกันครับผมนี่นะครับสวัสดีคุณยายสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเพิ่นกินข้าวแล้วอ้าวจุงกละ <laughs> นะครับโอ้คุณยายแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บอีหยังแซ่บกับข้าวมีหยังแน่นี่
มีหมูมีปลาร้ามีไก่
โอ้มีหมูมีปลา โอ้กับข้าวหลายอยู่ด้วยนี่
หมูเอ้ยไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นมี
นะครับ นะครับวันนี้นี่แขกพิเศษนะครับ วันนี้ก็นี่มีหอดปลาจอมด้วยครับพี่น้องพริกสดมะเขือไข่ตุ๋น
อืมอ่ะ
พะโล้ไข่ นะครับพริกอ่อง โอ้
ผู้ใหญ่เขา
อาด กับข้าวเป็นตาแซ่บแท้นะครับผม ครับเอ้ยนี่ครับผมมากินน้ำพี่น้องนะครับอันนั้น สีเขียวๆน้ำเงินพี่สะใภ้ด้วยครับนั่นเนี่ยโอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บ
อันนี้ก็พี่สาวนะครับเสือสีฟ้าอันนี้คุณแม่นะครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ นี่บ้าแก้วน้ำไหมคือไงว่าโตคนอีกโอ้คักแท้ ต้องกินแบบนี้แมันบ่เนี่ย
ต้องสะใจเอาน้ำลง
เอาเอาความสะใจเอาน้ำเพิ่นกินน้ำหลาย
เอาน้ำลงคอ
ต้องกินน้ำหลายบางเนี่ยอันนี้ก็หลานครับพี่สาวนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
บอกสิ
<laughs> อายเว้ยโอ้ยเนาะอันนั้นก็พี่สาวนะครับ เขาว่าคนนั้นคือคือคนเลี้ยงช้างที่สุดเลยครับผม
คือแห้ง พิมพ์เดียวกัน
นะครับ โบ ปกติกับข้าวบ้านเรานะครับผมว่าก็จะเป็นบานๆแบบนี้นะครับนะครับทอดทอดต้มต้มนะครับแล้วก็อาหารไม่หลายอย่างมากนะครับ นี่นะครับ
ธรรมชาติเนี่ย
เป็นธรรมชาติเอา
ธรรมชาตินะครับอันนั้นก็ร้านร้านเคยร้านสาว
เอาวะ
นะครับโอ้ยคักขนาดนะครับคุณยายคือปกติอ่ะตั้งแต่เห็นมาคือบ่บ่บ่ค่อยกินอันแนวอันนี้บันไดยังคงรักษาความเป็นความบ้านๆแล้วก็ความ เป็นโบราณไว้อยู่นะครับเพิ่นกินข้าวกับมือนะครับนะซ่อนกับมีนะ <laughs> กินข้าวกับมือ โอ้แน่นอน
บ่ถนัดบ่ถนัด
เพิ่นบ่ถนัดสอนน่ะนั่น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 ว่าวิธีกินข้าวของแม่ผมนะครับ พี่น้องนะครับ นี่คือการวิธีโบราณเลยเด้อครับบ่ธรรมดาเลยครับผม เพิ่นกินมากินกับมือนะครับ นี่ นะครับเพิ่น ปกติใส่ซ้อนบ่ถนัดปกตินี่คือสมัยคนโบราณนี่ก็กินแบบนี้แม่นบ่ยาย
กินแบบนี้แหละ
ยายอิมยายอิมเพิ่นมากินแบบนี้นะครับ
เขาบอกกินซ้อนดอกโบราณ
โอ้คำข่าวบักใหญ่แขวบ่มีได้แต่กินข้าวเด้อโอ้ยตอนนี้ยังกินแซ่บเว้านัวหัวม่วนอยู่คือเก่า นะครับ เป้ยเนาะ โพดโพพะโลพะงันเบ้ย
มาเลยบ่
นี่ เออมอ เบ้ย
ใส่
เอาว่ามา
ใส่คือเห็นไทยคิดอยู่กับสาวชาไข่มุก
โอ้ เอาที่ตามเห็นอยู่บ่นี่คือถามถามแบบก้มหน้านี่โอ้โอ้โอ้น่ะเห็น
เห็น เห็นยังสิว่าเห็น เบิ่งทุกช็อต
โอ้เบิ่งทุกช็อตโอ้แสดงว่า เอฟ ซี พันธุ์แท้ของข่อยเลยได้พี่น้องนี่แม่ข่อยนี่โอ้นะครับ
บ่แม่น
กินข้าว
บ่แม่นไปหลงมักเขาเลยบ่
ว่านะ <laughs> บ่แม่นโอ้ยอย่าว่าเถาะโอ้ยก็ถ่ายคลิปน้ำน้องเพิ่นซื่อๆเพิ่นเป็นแม่ค้านะครับ อ่าเว้าเว้าม่วนดูดีตลกตลกนะครับเคมีมันตรงกันเว้าม่วนเนาะ ได้เว้านำกันยามใดก็มีแต่ความหัว ครับน้องอัธยาศัยดีนะครับ
มันเนี่ยตอนนักหลก
เอาอิหยังก็
ว่ามันเนี่ยตอนนักหลก
<laughs> เพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นบ่ถนัดเว้าลาวเว้าไทยปานใดเด้พี่น้องเพิ่นเว้าส่วยแต่กับคนเลี้ยงช้างเด้นี่ นะครับที่เว้าส่วยอันอัน อันเซาถามถอดเรื่องสาวชาไข่มุกนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พี่น้องเพิ่นอันฟังภาษาส่วยเนี่ยนี่กำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ตอนนี้ภาษาส่วยเพิ่นเอิ้นกินหยังเฮ็ดหยังนี่
จ้าโดย
จาโดย
จ้าโดย
อ๋อจาโดยโอ้นั่น จาโดยนี่คือคืออะไรแปลว่า
กินข้าว
กินข้าวนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำนี่ดิอ่ะถ้าเป็นน้ำนี่
หัวเดีย
อิหยังก็
หัวเดีย
อ๋องวยเดียโอ้กินน้ำกินข้าวกินน้ำทั้งพี่กับผู้ใดฟังบ่ฮู้ก็งงเบิดครับเกิดรุ่นใหม่ๆนี่รุ่นใหม่ๆนี่งงเบิดครับจะโดยกินข้าวงวยเดียกินน้ำนะครับคือเขาเป็น กับข้าวนี่เขาเอิ้นหยัง
กับข้าวนักหนอเฮ้ย
อ๋อกับข้าวนากานัวอ๋อ
เอ็มเอ็ม
เอาบ่แม่นมาจ้าบ่
มาจ้า
มาจ้าเอ็ม
อ๋อมาจ้า
มาจ้าเอ็ม
นะครับ
จ้าเอ็ม
จ้าเอ็มโอ
กับข้าวจ้าโดย
กินแต่
อืม กินแซ่บโอ้แม่งลงแม่งลงเพิ่น นะครับที่บ่เปิดไฟดวงนี้ครับพี่น้องนี่ ไฟดวงนี้เปิดบ่ได้คันเปิดปุ๊บแม่งมันลงนะครับเลยเปิดไว้ดวงเดียวนะครับนี่ใส่แฟลชอยู่ เบ้ยคักกะดอ นะครับ ผู้ใดบ่ฮู้ภาษาส่วยก็นะครับ ฟังคำแปลคำคำเว้าเอาด้วยครับ <laughs> อันนี้ปลาไปตกมาเมื่อวานนี่ดินี่เออเหลือเครื่องโตขึ้นเหลือแต่เครื่องหัว โอ้นี่ไข่ตุ๋นนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ปลาจอมปลาจอมนี่ขายดีแห้งเด้อ โอ้ปลาจอมบ้านใดเหรอผู้ใดฝาก
บ้านบ้านของยายซอย
อ๋อบ้านของยายสอยฝากนะครับ
ฝากมา
อันนั้นอันนั้นอันนั้นพริกอะไรพริกอ่อง
พริกนมน้ำพริกนมพริกนม
นี่เอาพริกหนุ่ม ว่าแต่พริกอ่องโอ้ยไข่พะโล้นะครับ นี่ปลาทอดนะครับ อันนี้เป็นหนังหมูทอดนะครับหนังหมูล้วนอู้คักขนาดเบอร์จ่าเอ็มจะดุยจะเดีย
จ่าโดยจ่าเอ็ม จ่านังกระนัวเด้อแซมใส่
สุดยอด หืมแปลว่าอะไร
กินด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เออนะครับสำเนียงภาษาส่วยมาทันทีเลยโอ้คนเหมือนพี่น้องป้องปาย <laughs> ผู้ใดฟังออกแน่พี่น้องนะครับ ผมฮะคนส่วยฟังออกนะครับเป็นมาเดอร์นะครับ ผู้ใดอยากเว้าส่วยน้ำนะครับผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ ผมมาสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฮะขอบคุณด้วยนะครับ ผมฮะที่เข้ามารับชมหรือว่าเข้ามาให้กำลังใจนะครับ คุณแม่อิมกำลังกินข้าวกับลูกๆนะครับนะครับโอ้บ่บ่ได้เห็นเพิ่นกินข้าวแบบนี้ด้นแล้วได้นี่เพิ่นกินแซ่บได้นี่คันยังกินแซ่บยังเว้ายังเว้าหัวม่วนอยู่นี่โอ้ถือว่าสุดยอดของผู้เฒ่าแล้วครับนะครับโอ้แม่งเขาเนี่ยกินข้าวแบบสไตล์โบราณนะครับพี่น้องโอ้โหยังใส่มือกินอยู่บ่แม่นข้าวเหนียวเด้นี่ยังใส่มือกินอยู่คือเก่านี่
จังซี่แหละ
โอ้
โบราณโบราณนักวิจารณ์นะเนี่ยเฮ้ย
อ๋อโบอันยังก็
โบราณนักวิจารณ์นะเนี่ยว่ะ
อ๋อโบราณกระจานนะเนี่ยหมายถึงว่าโบราณก็กินแบบนี้นะครับ นี่นะครับบ้านนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับข้าวอร่อยๆมื้อนี้นะครับ ผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเดินทางแล้วนะครับนะฮะแล้วก็นะครับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับที่เห็นนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับ ผมที่ไลค์และ Subscribe ให้นะครับสำหรับคลิปคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผมแล้วครับพี่น้องนะครับผมมาสำหรับทุกคนนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ผมมาสำหรับทุกท่านที่
ดาซื้อมาหลายบ่
เข้ามารับชมนะครับคลิปของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามในช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าทุกท่านนะครับที่กำลังมอบกำลังใจให้นะครับ ส่งกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ที่จะถึงนะครับผมฮะสำหรับไลฟ์สดนะครับของกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนกน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฮะในโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นี้จะถึงนี้นะครับ ความสนุกความสนานรอทุกท่านกันอยู่นะครับ และสำหรับใครที่นะครับไม่ซื้อบัตรจองตั๋วดูนะครับ ถือว่าพลาดมากๆนะครับ หรือว่าผู้ใดนะครับผมฮะได้บัตรฟรีหรือว่าใครที่ได้อ่าเหมาบัตรไว้นะครับผมต้องขอขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่กำลังจะเข้าไปชมนะครับ
ล้างแล้วเนาะ
จะถึงนี้ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับ ผมคอยเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ จึงกระออกุลบายบายครับผม